สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเพื่อนชาวแชร์ Official ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับผมผมจะพาพี่น้องไปเก็บ อีหยังสักอย่างหนึ่ง พี่น้องมาติดตามเบิ่งครับผมผมพาพี่น้องไปหยังครับ ตัดผ่ามาที่ต้นมะขามพี่น้อง พืด มะขามดกดกพี่น้องครับผม เราจะไปเก็บไปได้นะครับเราจะเก็บแต่เอาแต่แบบหน่วย ที่มันอ่อนๆหน่วยส่ำนี้นะครับแปะๆส่ำนี้ อันนี้เป็นต้นมะขามหวานเด็ดนะครับพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าบ่หวานครับแต่ว่าส้มอมหวานแต่บ่ถือว่าหวานเลยนะครับ พี่น้อง มาแต่ปานใดห้วยกันครับดกแรงฮะ นี่จะเป็นเถียงนาน้อย ของตากับยายเราจะมักมานั่งเล่นยามเว็น นะครับ เฮ้ยพี่น้องดกแรง เราก็พอแล้วพี่น้องเราจะพาพี่น้องไปเจ๊แก้วนะครับ ตัดภาพมาที่ ตอน นี้เลขแล้วกันครับตอนนี้เราก็ นำมะขามมาล้างล้างนะครับผม ก็พาพี่น้องไปเจ๊แก้วสูตรของ ผมเองนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับว่าผมใส่หยังแหน่ เริ่มแรกครับพริกครับ น้ำมัน ช้อนหนึ่งครับพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้นะครับผม ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง น้ำตาลน้ำตาลเป็นน้ำตาลนะครับผมถ้ามักกินหวานก็ใส่หวานถ้ามักกินบ่หวานก็ใส่น้อยๆเอานะครับส่วนผมนะ เป็นคนที่บ่ค่อยกินหวานเลยครับพี่น้องนะครับผมปกตินี่ผมนี่ เป็นคนกันแต่ผมเป็นโรคเบาหวานผมบ่ค่อยกินหวานนะครับผม นะครับ ที่เด็ดพี่น้อง ปลาแดกปลาร้านะครับปลาแดกเข้าเลยครับพี่น้อง อื้อหือ น้ำปลาครับ นะครับโคเร่ครับพี่น้องมัน โอ้ เป็นเหมือนกันพี่น้องนะครับผม นี่ครับอะไรครับโอ้โห อืม นะพี่น้อง อืม เป็นเป็นเป็นน้ำเนาะครับไปพี่น้อง อืม ตอนนี้แก้วฮอกอะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเด้อนะครับผม อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บๆเหมือนกันครับ อืม อืม หอมแดงเน้นๆ อืม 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 ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับผม คำสุดท้าย อืม